สวัสดีครับ ทุกคนที่เคารพรักทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวความมันในสนามวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก นัดที่ทีมชาติไทยของเราสร้างความฮือฮาด้วยการเอาชนะทีมชาติอียิปต์ ไปได้อย่างสุดยอด ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซตครับ ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบห้า และอีกเซตที่สกอร์ห่างมาก ต้องบอกเลยว่าภาพรวมของเกมนี้สาวไทยของเราออกสตาร์ทได้อย่างแข็งแกร่งเกินกว่าที่หลายคนคาดคิดไว้ซะอีกครับ พวกเธอเขย่าโลกวอลเลย์บอลจริงๆครับ โชว์ฟอร์มได้อย่างดุดันในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนัดแรกสามารถคว้าชัยเหนืออียิปต์ไปได้แบบสะใจกองเชียร์ชาวไทยทั้งประเทศเลยครับ ถึงแม้ว่าเราจะเสียเซตที่สองไปอย่างน่าเสียดายแต่โดยรวมแล้วทีมไทยของเรายังคงเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนทั้งในเรื่องของการบุกการบล็อก และการเสิร์ฟที่ทำได้อย่างเฉียบคมครับ สิ่งที่ทำให้หลายคนเกิดความกังวลใจอยู่บ้างก็คือการที่เราเสียเซตให้กับอียิปต์ในเซตที่สองทำให้หลายท่านอาจจะเสียดายที่เราไม่สามารถปิดเกมได้ด้วยการชนะสามเซตรวดซึ่งก็อาจจะส่งผลให้คะแนนสะสมโลกของเราบวกเพิ่มได้ไม่มากเท่าที่ควรจะเป็น อย่างไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติอียิปต์เองก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ พวกเธอเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วและรวดเร็วขึ้นมีเกมรับและเกมบล็อกที่ดีขึ้นอย่างมากในเซตที่สองแสดงให้เห็นว่าพวกเขาก็ไม่ใช่คู่แข่งที่เราจะประมาทได้เลย แม้ว่าประสบการณ์ในระดับนานาชาติของพวกเธออาจจะยังน้อยกว่าเราอยู่ก็ตาม มาถึงประเด็นที่แฟนๆกีฬาทั่วประเทศให้ความสนใจกันมากที่สุดนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนักตบหัวเสาคนสำคัญของเราครับ ก่อนการแข่งขันก็มีรายงานมาว่าเธอมีอาการตึงที่บริเวณไหล่ ในเซตแรกชัชชุอรยังคงสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตีในตำแหน่งหัวเสาได้อย่างโดดเด่นทำคะแนนไปได้ถึงหกคะแนน แต่หลังจากจบเซตแรกเราก็เห็นภาพที่เธอยังคงอบอุ่นร่างกายอยู่ตลอดเวลาและก็มีท่าทีเหมือนว่าจะเริ่มมีอาการบาดเจ็บที่ไหล่อยู่จริงๆครับ พอเข้าสู่เซตที่สองโค้ชออสของเราก็ตัดสินใจเปลี่ยนตัวบุ๋มบิ๋มออกแล้วส่งผู้เล่นสำรองลงมาแทน ซึ่งก็มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการพักผู้เล่น เพื่อเซฟ อาการบาดเจ็บ หรือว่าอาการบาดเจ็บนั้นรุนแรงจนไม่สามารถเล่นต่อได้ ในระหว่างที่พัก เราก็เห็นภาพของทีมงานที่ดูแลบุ๋มบิ๋ม นวดบริเวณไหล่และมีการใช้ยางยืด เพื่อบริหารกล้ามเนื้อไหล่อยู่ด้วย ซึ่งภายหลังจบเซตที่สองโค้ชออสเองก็ยอมรับว่า เรามีนักกีฬาเจ็บก็คงจะเป็นบุ๋มบิ๋มนะครับ แต่แล้วสิ่งที่ทำให้แฟนๆชาวไทยโล่งอกก็คือ ในเซตที่สามบุ๋มบิ๋มก็กลับลงสู่สนามอีกครั้งครับ และเธอก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาให้ทีมไทยของเราเร่งเครื่องทำคะแนนหนีห่างจากอียิปต์ได้เหมือนกับในเซตแรกเลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมไทยกลับมาควบคุมเกมได้อีกครั้ง นอกจากบุ๋มบิ๋มแล้วผู้เล่นคนอื่นของเราก็ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันครับ โดยเฉพาะบีมพิมพิชยาก๊อกรำที่วันนี้เป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของทีม เรียกได้ว่าตบเป็นแต้ม ตบเป็นแต้มจริงๆครับ ส่วนออมสิน ศศิภาพรจันทวิสูตรในตำแหน่งหัวเสา ก็ทำผลงานได้ดีเช่นกันครับ ในช่วงต้นเซตเหมือนว่าทางอียิปต์จะจับทางการเล่นของเธอได้บ้าง แต่เธอก็สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น และยังมีการเสิร์ฟที่สร้างความปั่นป่วนให้กับคู่แข่งได้เป็นอย่างดีครับ แถมยังช่วยสลับตำแหน่งกับชัชชุออนเพื่อเซฟอาการบาดเจ็บอีกด้วย ชมพู่พรทันเกิดปราดตัวเซตของเรา วันนี้ก็จ่ายบอลได้อย่างโดดเด่นทุกลูกจริงๆครับ การเซตบอลของเธอนั้นชาญฉลาด และสามารถหลอกคู่ต่อสู้ได้อย่างอยู่หมัด แนนทัดดาวนึกแจ้ง ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีอาการไหล่ตึง แต่ในเกมนี้ก็ยังสามารถทำคะแนนได้ดี โดยเฉพาะลูกบอลเร็วที่เป็นอาวุธสำคัญของเธอ ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ก็ทำแต้มได้ดีในเซตแรก และลูกเสิร์ฟของเธอก็สร้างความยากลำบากให้กับผู้เล่นอียิปต์ไม่น้อยเลยครับ ส่วนเพียวอัชราพรคงยศ และเฟิร์นวลิศลาศรีธนเลิศที่ถูกส่งลงมาในเซตที่สอง อาจจะยังหาจังหวะการเล่นที่เข้าที่เข้าทางไม่ได้ ทำให้เกมอาจจะมีสะดุดไปบ้าง แต่โค้ชออสอาจจะมองว่าเป็นการให้โอกาสผู้เล่นได้ลองสนามและเก็บประสบการณ์ครับ นอกจากนี้เรายังได้เห็นโมเม ธนัชชาสุขสด นุกนิก ณัฐนิชาใจแสน และหัตถยาบำรุงสุข ถูกส่งลงมาในช่วงท้ายของเซตที่สอง เพื่อแก้เกม และพวกเธอก็สามารถทำผลงานได้ดีขึ้น ทำให้ทีมกลับมาสู่เกมได้ครับ ในส่วนของกลยุทธ์และแท็กติกที่โค้ชออสใช้ในเกมนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจมากครับ ในเซตแรกเราเห็นได้ชัดเจนว่าทีมไทยของเรามีทุกมิติในการทำคะแนนจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจากหัวเสา บอลเร็ว บอลสามเมตรกลาง และการบล็อกที่เหนียวแน่น ทำให้คู่แข่งจับทางได้ยาก อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมก็คือเกมรับที่โค้ชออสเน้นย้ำมาโดยตลอดครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าออมสินของเราก็รับบอลแรกได้ดีขึ้นมาก การปรับเปลี่ยนผู้เล่นของโค้ชออสในแต่ละเซตก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจครับ โดยเฉพาะในเซตที่สองที่มีการลองผู้เล่นดาวรุ่ง และในเซตที่สามที่มีการปรับเปลี่ยนชุดผู้เล่นเพื่อให้มีความหลากหลายในการโจมตีมากขึ้น โค้ชออสของเราสลับผู้เล่นเยอะมากจริงๆครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนในเกมนี้ก็คือ ความเร็วในการเล่นของทัพสาวไทยครับ ผมว่าวันนี้พวกเธอเล่นกันได้เร็วมากๆ จนทีมอียิปต์ตามไม่ทัน โดยเฉพาะการเซตบอลที่รวดเร็วและแม่นยำของคอนพันธ์ นอกจากเรื่องในสนามแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องพูดถึงก็คือ เสียงเชียร์จากแฟนๆในสนามครับ ดังกระหึ่มมากๆ ทุกครั้งที่เราได้แต้ม เสียงเชียร์เหล่านี้ก็เหมือนเป็นการเติมพลังสร้างโมเมนตัม จุดไฟให้ทีมของเรากลับมาฮึกเหิมได้อยู่ตลอดเวลาครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความมั่นใจของนักกีฬาครับ ในเซตหลังๆ เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าความมั่นใจของสาวๆของเรานั้นมีมากขึ้น กล้าเล่น กล้าตัดสินใจทำให้เกมของเราไหลลื่นขึ้นมากๆครับ มาถึงสิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อไปนั่นก็คือ อาการบาดเจ็บของบุ๋มบิ๋มครับ เราคงต้องรอฟังอัปเดตอย่างเป็นทางการว่า อาการบาดเจ็บของเธอนั้นรุนแรงแค่ไหน และจะส่งผลกระทบต่อการแข่งขันในนัดต่อไปหรือไม่ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ฟอร์มของผู้เล่นสำรองครับ ถึงแม้ว่าการลองทีมในเซตที่ สอง จะทำให้เราเสียเซตไป แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่โค้ชจะได้ประเมินศักยภาพของนักกีฬาสำรอง และเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดในอนาคต และสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ การเตรียมตัวสำหรับนัดต่อไปที่เราจะเจอกับทีมชาติสวีเดนครับ ในรายการนี้มีการคัดเลือกเพียง สอง ทีมเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบต่อไป ดังนั้นการเอาชนะสวีเดนในนัดหน้าจึงเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ครับ สรุป